อยากอายุยืนไหม ทราบเหตุแห่งความอายุยืนไหม พระเจ้าบอกเหตุแห่งการอายุยืน บอกว่า ต้องรู้จักทำความสบายให้แก่ตนเองบ้าง อันที่หนึ่ง เพราะนั้นอย่าทำตัวเองให้ลำบากมาก ต้องทำความสบายให้บ้าง อย่างที่สองเนี่ยพระเจ้าบอกว่าต้องรู้จักประมาณในความสบายอย่าสบายเกินอีกเหมือนกันสบายเกินก็อายุสั้นอีก นะ แบบภิกษุในครั้งพุทธกาลอยู่ช่วงหนึ่งเนี่ย กินดีอยู่ดีมากเลย ปรากฏว่าป่วยกันเยอะ หมอชีวกก็เลยขออนุญาตพระเจ้าเนี่ยให้สร้างเรือนไฟ เพื่ออบตัวแล้วขับเอาของเสียออกจากกายพระเจ้าก็อนุญาตณวันนี้ก็ยังใช้บทบัญญัตินี้อยู่คือในหลายๆวัดก็จะมีเรือนไฟห้องอบตัวนะเหมือนซาวน่าได้ประโยชน์อยู่